แอชก็ไม่แย่ตรงนี้เลยนะโอด้านบนนั่งยังด้านในซิฟไล่ว่

ชอบได้ไงวะเขาเรียกว่าอ่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ายิงแม่งไม่ต้องสนใจเลือดน้อยแค่ไหนยิงไปก่อนแพ้ชนะทำไปเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่มีไม์เซตเนี่ยผมว่าผมยิงไม่โดนเว้ยมันต้องเหมือนเออ้ยิงไปก่อนเว้ยอย่าอย่าเพิ่งถอดใจเงี้ยพอาะงั้นจิตวิทยาเป็นอะที่สำคัญนะครับ ในใจเมื่อกี้ผมบอกแอบแอบ,แอบมีแบบคิดในใจนิดๆละกูตายแน่เลยวะเอ้ยเฮ้ยเชื่อไม่ตายวะฮะมันม่หลาดสแกนได้วะเล่นลายบินได้กูเห็นอะไรอยู่นะเนี่ยมิหลาดมันเป็นพาสซีฟมันเลยปะมิหลาดอ่ะรับกาะฟ้าอ๋อเบิร์กหรอนึกว่าเป็นพาสซีฟแบบพาสซีฟไปเลยเออก็ดีกูเห็นไอพีเอสขวาบนผมปะสองร้อยสี่สิบขังอะครับถ้าผมมีจอสามร้อยเฮ้ยน่าจะแบบฟินมากอะไม่มีแบตเลยนี่วะ For us. Okay. Reloading. <laughs> this will bind Excellent. I am at max level. Enemy สปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับร้านเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมออนไลน์เติมเร็วเติมง่ายสะดวกปลอดภัยถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจาก e p i c l e g e n d เยนี่ยก็รับเติมเกมอื่นด้วยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการร้านเติมโค้ดเกมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้องร้านเติมโค้ดเกมเลยแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด TGNUT25 แบบนี้บนจอเพื่อรับส่วนลดเพิ่มได้เลยก็ต้องขอบคุณร้านเติมโค้ดเกมที่สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับเรามาดูคลิปของเรากันต่อเลยดีกว่า มันปะมันมันเลย4090ครับคุณวีเลเจอร์นี่อ่านายแม็กไลท์เหรอเนี่ยหมายถึงแมกแมกเล็กสุดตัวเนี่ยเนี่เอ๊ะมันปรับแอนิเมชันควงของแอชปะปกติมันหมุนอย่างนี้ได้เหรอโน่นโนโนไม่คริกกดเมาส์ค้างค้างไม่ได้วะกดเมาส์ค้างค้างไม่ได้ Enemy far. Don't let them slip away. Caught with no way out. น่ทำไมเหมือนไม่มีใครในทีมผมรู้เลยว่าว่ามีมีตัวอยู่ด้านบนอะไม่มีใครหันไปแบบด้านหลังสักคนเลยตะกี้ผมหยิบ pk มาเพราะว่าผมคิดว่า pk สามารถใช้แทนสไนเปอร์ได้ผมก็เลยหยิบมาผมคิดถูกไหมแชท ไม่กระสุดมันน้อยจังอะมันชาร์จโคตรไวเลยวะขอสัก30นัด40นัดก็ได้นี่25นัดม่งน้อยไปหกสิบ<โดย>ระยะนั้นนะหกสิบ<โดย>อกได้คูณสองเลยวะห<โด>ย สองร้อยเมตรใช่ไหมชทดวา้าบอเอเชีย์ไม่ถึงดีกว,ว่ากี่เมตรเนี100่ยร้อยเมตร มาพีนพ ER. คิเปอร์คุยพีน ER. so คิเปอร์มาดิคุยพีนคิเปอร์คุยพีนคิเปอร์ มันยิงกันไหนๆวะไม่ไม่มีตาปะโอเคเลย

recharging. เหงาเลยกูเหงาเลยฮะเก็บไว้ใช้เลดเกมดีกว่าฮะโอเค เอ้ยผมกดค้างได้บุ๊คผมกดค้างโอ้ นายคิดว่าฉันกดรัวขนาดนี้เนี่ยฉันกดทิ้งอไรชิกเหรออ๋อไอ้นั่นก็สุญหมด แล้วเพื่อนกูนอยู่ไหนวะ แล้วมันด็คือไม่มีใครเห็นไงแต่พีเคเป็นคนขี้โกงเลยไอ้รูแคบๆที่แบบเล็กนิดเดียวผมคิดอยู่มันจะโดนเหรอวะอโดนวะยิ้้าหรอโอเคโอเคยิ้ม้าหอยิ้้าห่อเนาะเออยยิ้้าห่อแล้ว